สวัสดีครับ วันนี้ครัวตาจ่อยจะมาทำอะไรให้กินเนี่ยดูเอาเอง นี่ไงที่ตาจะทำให้กินวันนี้ เราจะมาต้มเลือดหมูกันก่อนนะ ถ้าจะต้มเลือดหมูมาให้ฟอนะเราต้องเอาเกลือใส่ลงไปก่อน เกลือใส่แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะเพราะว่าถ้าตั้งไฟแรงเลือดมันจะพองออกมามันจะไม่ช่วย เราจะใส่เกลือลงไป เลือดหมูที่เราต้มเราจะใส่เกลือลงไปนะเพราะว่าเสร็จแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆ ส่วนผสมที่ตาจะไปทำเลือดหมูวันนี้นะ เราต้องเอากระดูกเล้งนะ เราจะไปทำน้ำซุปก่อน กระดูกเล้งแล้วก็เอาเนื้อหมูเนื้อแดงเราจะมาสับทำหมูเดะทำหมูสับ แล้วก็มีตับมีตับเหล็กอันนี้เขาเรียกม้ามมันอะ แล้วก็หัวใจ แล้วก็ไส้อ่อนนะที่เราจะมาทำต้มเลือดหมูกันนะ ใส่น้ำมันลงไปจะทำให้หมูนุ่ม ก็น้ำมันห้อย แล้วก็ซอส ก็จะใส่เกลือไปนิดหน่อย เจาะน้ำปลานิดนึง เราก็จะใส่ไข่ลงไปลูกหนึ่งเพราะว่า เวลาขย้ำมันจะได้นุ่ม อันนี้เคล็ดลับของตาเลยนะเราหมักหมูเด้งไอ้หมู สับเนี่ยเราก็ต้องใส่ ไอ้ น้ำเย็นลงไปเพราะว่ามันจะทำให้หมูเด้งแล้วก็นุ่ม มาดูส่วนผสมกันที่วิตาจะมาทำต้มเลือดหมูวันนี้ มีไส้มีเส้นจี มีหัวใจ แล้วก็มีหมูหมูหั่นที่เราหมักไว้แล้วก็หมูสับที่เราหมักไว้ แล้วก็มีเดี๋ยวเราจะตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีใส่ลงมาในน้ำซุป ก็มีรสดีเราก็ต้องตัดด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ซอส ชูรส แล้วก็เกลือ เครื่องก็มีขึ้นช่ายกับต้นหอมแล้วก็มีผักหอมแล้วก็ หัวไชเท้า เราจะกระดูกเล็งใส่ก่อนนะ ชีนะเราจะใส่เนี่ยเป็นน้ำซุป เนี่ยถ่ายใส่สักประมาณนี้ก็พอเพราะว่ามันจะได้น้ำซุปจะได้หอม เราก็จะใส่รากผักชีลงไปนะที่เราเตรียมไว้ แล้วก็พริกไทยเอ้ย ไอ้ กระเทียม เราจะตำให้มันละเอียด แล้วเรามาปรุงน้ำซุปกันเลยนะ เพราะว่าในส่วนส่วนสำคัญของต้มเลือดหมูที่เราจะปรุง เราจะใส่ไชเท้าลงไป แล้วก็ซ้ำเกลือที่เราตำไว้ เราจะใส่เกลือลงไปในน้ำซุปนะ เราจะใส่รสดีก็ชูรสลงไป แล้วตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง จะได้มีรส ก็เร่งไฟให้เดือดทีๆแล้วค่อยเบา ระหว่างที่เรา ไอ้ ไอ้ตั้งมันเดือดเบาๆมันมีฟองขึ้นมาแล้วก็ตักฟองออก น้ำจะได้ไม่ขุ่น เครื่องในที่เราต้มได้ที่แล้วนะเราก็จะมาหั่นกัน ต้มเลือดหมูตาเสร็จแล้วนะ ลองเอาไปทำกันดูนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่เป็นกำลังใจให้ตาด้วยนะ ต้มเลือดหมูนี่นะเราต้องปรุงมันอร่อยที่น้ำซุปนะถ้าเราปรุงน้ำซุปได้ที่มันก็จะอร่อย อร่อยต้องลองนะ